ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เป็นห่วงพ่อใหญ่ขอมพ่อใหญ่ขอมก็กลับมาแล้วครับ เศร้าหายเจ็บหายป่วยแล้วครับแข็งแรงครับกลับมาแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เป็นห่วงพ่อใหญ่ขอมครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคล้องแหครับคล้องแห คล้องแห
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามลุงน้อยตามฮอยอีสาน เจอกันสวยๆครับมื้อนี้ หลังจากสงกรานต์ผ่านไปก็ อากาศก็ยังร้อนเลยฝนก็ยังบ่ตกเด้พี่น้องบ้านลุงน้อย บ่ตกจักเทื่อแหมปีนี้มันสิได้เฮ็ดนาบ่
ใช่ยังไม่ถึงยามมันเดือน
เออ
หก
บ่ทันตกจักเทื่อธรรมดามันตกแล้วเด้
เดือนหกเดือนเจ็ดหนึ่งได้ตามแท้
ก็สิพาพี่น้องไปหากินคือเก่าล่ะครับ
เพื่อจะได้
มันฝนบ่ทันมาก็
ปูหาปลาไปลงเตรียมน้ำอาบน้ำ
ไปหาปูหาปลาไปพ่อใหญ่ขอมก็มาสวัสดีพ่อใหญ่ขอม
ครับสวัสดีครับ
ไปทางใดเฮามื้อนี้
<laughs> นี่ไปทางไหนก็ไปแล้วแต่มันมีปลา
อือ
คนไหนเราไปหาอาบน้ำอาบท่าไปเถอะดีกว่าอยู่เฉยๆเข้าป่าเขาไว้ไปนั่งเล่นตามร่มไม้ร่มโพไป
กินข้าวปลาเนาะ เออ
คอยมัน เย็น
ดีก็อยู่บ้านเฉยๆเนาะ
ค่ำๆ ดีกว่าอยู่บ้านค่ำๆก็กลับมานอน
เออนี่แหละครับก็ลุงน้อย
กลางคืนก็ก็มันร้อนนะก็อาบน้ำอีก
เออลุงน้อยกับพ่อใหญ่ขอมก็สิไป
สองทีสามที
หากินคือเก่าล่ะพาพี่พาน้องไปหากินคือเก่าล่ะครับ
ดีกว่ามันอยู่เฉยๆ
ตามวิถีชีวิตของ หมู่เฮา ความสุขของหมู่เฮาก็จั่งซี้ล่ะครับ บ่มีหยังมากมาย ขอให้ได้ไปได้หาอยากหากินมาได้ได้บ่ได้ก็จั่งว่าลุ้นกัน ไปพี่น้องไป ว่าสิลงไปทางลุ่มพู้นล่ะจักสิไปวางไหนจั่งค่อยย่างไปเบิ่งไปเรื่อยๆ ไปเลาะเบิ่งกับพ่อใหญ่ขอมว่ามันหม้องไหนเป็นตาลงก็จั่งลงไปพี่น้อง
ดูไป
ไปเจอกันอยู่พู้นล่ะ ทางลุ่มพู้นล่ะ
ไว้นู่นแหละไปทางว่าแหละเดี๋ยว
ห้วยทางลุ่มพู้นล่ะ เดินสำรวจพี่น้อง ตามพ่อใหญ่ขอมไป นี่เหยาะเขาบ่ ฮะ บ่แม่นเหยาะเด้ ที่จังแม่นเหยาะ เหยาะคือมีเป็นหย่องเป็นหย่อง เดินไปเดินไปเดินไปก่อน พ่อใหญ่ขอมมันก็หายป่วยแล้วล่ะครับย่างย่องย่องแล้วครับแข็งแรงแล้วลุยต่อครับพี่น้อง นี่ตลอดสายเลยเนาะเนาะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องพอรถตรงนี้
อืม
โอ้แต่ก็ถือนะเป็นรถเลย
นี่ว่าเป็นยอดอกนี่ ที่เป็นเนี่ย อันแม่นแม่นอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่ข้างหน้า
เขาลงแล้ว น่ะคนทั้งหลาย
อืม ไปเขากลับไป กลับ ตกลงกันเรียบร้อยพี่น้อง หลังจากคุยกันเจรจากันอีกตั้งโดน เอามองนี่ครับไล่จากเหาะลงไปหัน เอาช่วงนี้ครับ
กลางยังมาลงไว้ตรงนี้ครับ
หึ
กลางยังมาลงไว้
บ่ไกลเกินบ่ ไล่ออกจากเหาะลงปั๊บหนูเด้จึงแม่นแนว ไล่มาเรียบร้อยครับ บ่ได้เอาเหือกขึ้นดอก มันเป็นแป้นแป้นไหม ว่างันปลาคอ ปลาคอเฮ็ดสองอยู่วางเรือนี่พี่น้อง เต้นตามตามไล่คุบก็ยังขอมบ่ทันเลย ตัวนึงขามมาข้างนอก ไปรุ่นกันครับ
โหแล้วตอนนั้นครับ โอ้ยมันสั่นตามอยู่ตรงนี้มันสั่น
เดี๋ยวพี่น้อง สาวบ้านบ่
อืม
ตึกไรเข้าไป
มันไม่บ่นดอกมันน้ำมันนั่นเนาะ
ออกเลยดิ
อืม
เกินแห้ง
มันจะอยู่ไหนน่ะได้ไหมน่ะ ถึงจะให้ที่ข้างบนเรือเลย
นั่นนั่นนั่นพี่น้องกุดเต้นเหรอ โอ้คอให้สองตัวน่ะ โอ้มีปลาอยู่ตัว อย่าว่าเด้อครับอย่าว่าเด้อครับ
ยังไง
ปลาเต้นอยู่พี่น้อง
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่กับเรือก็ยังเห็น
เออมีก็เรืออีก ตัวเดียวกันบ่ทันละ ออกเลยพี่น้อง บ่เห็นเลยอุ้ยจังจังได้หรอ
มันไม่ดีเลยออกออก
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนแหครับซ่อนแห ซ่อนแห
ซ่อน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 
ซ่อนแหพี่น้อง ปลาคนใหญ่ครับ
ซ่อนซ่อนซ่อน
ซ่อนแหเลย
เออ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวดิ
หางมันออก หยุดหยุดหยุด
อยู่ไหม อยู่ไหม
กดพี่น้อง
อยู่ไหมอยู่ไหม
กดครับ เดี๋ยวคนไงมันตัวนี้แหพื้น เดี๋ยวแหซ่อน ซ่อนไว้เลย
อยู่ไหม
กันไว้ครับกันไว้ เพราะมันเป็นแหทีนะ
ไม่คุยเนี่ย
แหพื้นใส่แต่เป็นแหทีครับ ก็เลยเอาแห แหหางใส่ไว้
เดี๋ยวให้นี้
นี่ครับอัน
นี่นะนี่สิ นี่ไหม หมุนสี่นี่สิ หมุนอะไรนี่นะ
อู้ อู้เสร็จละ
อยู่นี่ ฮะ
ฮะ
จับไม่อยู่นี่
จับไม่อยู่เลย
แหหอมวะ
อู้ พี่น้องมันเก่งครับ โอ้อยู่แล้วอยู่แล้วครับ
ได้
อยู่แล้ว
เป็นไง
อยู่แล้ว
อยากนั่นนะ
อยากนั่นนัก ดี
มา
<laughs>
จับ
ถอนแหไปเลย
ถอดแหขึ้นเลย
ถอนแหเลยครับ สองพื้นเลย แหที แหทีท่านแดง ใช่ไหม
โอ้ หัวปลอดเข้ามาดีๆเด้อหัวปลอดเข้ามาก่อนเด้อ นี่เออเออเออ เออเอาเข้ามากัน
อืม
ยังไง
ไง
อยู่ไหม
ตัวมันเต้นบ่
จักเห็นไหมนะ
บ่แม่นดอกตัวนั้นน้อยกว่านี้ สูสีกันนี่เหรอวะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ครั้งแรก
แหที่ห่าวไปต่ำตึงตึงเลย ตัวมันเต้นตัวน้อยกว่านี้
อืม
ตัวมันเต้นอยู่หัน พี่น้อง ไปของมากดปลายังมุนข้างหลังก่อน มุนดัง ตัวใหญ่ปะ
อยากจะมีประตู
ไม่ยอมไปเลย
อืม
โอ้โหปรากฏใหญ่พี่น้อง
เอ๊ะมันปุบปับปุบปับเองว่ามันอะไร
กดใหญ่ เอ้ย ตายแล้ว พร้อมก็เลือกเอาแล้วครับ พร้อมเอาคือกันวะ เอาวะปรากฏตัวนี้
ปุบปับปุบปับ
ใหญ่แฮะ ปักปักเลยวะ มีของมาปรากฏอีกแล้วพี่น้อง ของปรากฏอีกแล้ว
เองว่ามัน
ตัวใหญ่กันบ่ นี่ตีวะ
แต่ว่าที่คือลอยไปตัวนั้นไง
อืม
มันเลี้ยงมันกิน
โอ้ยปรากฏ
พูดเลยนะ
เอ้ยพี่น้องเมื่อกี้
นี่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 
ตัวใหญ่ครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาหากินยากตัว
เนาะ
เอ้ยหากินยากว่าหากินยังไงเด้อปรากฏ
อืม ยังไง
เป็นไง
นี่ก็ได้นะฝึกปักฝึกปักดูว่าแต่มันอะไร จับมันไม่อยู่สักที
ใส่
คือมันคือนะ เอ้ยยังไงนะแต่ แหใช่ได้เนี่ย แห แหนี่
น้องที่
งมมาตรงงมตรงพวก
พูดแห
เขาทำไมมัน
ด่างเจ้า
ทำไม
งมมายังสิ
ทำไมมันมาเรื่อยแท้แหเนี่ย
งมมายังสิวะ
ติดแหน่ะมา มีหรอก มีสักตัวหรอก
ตัวแง่ตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งเนาะ ไม่เคยแล้วเนาะ
กระเนียงน้อยกระเนียงน้อยตัวหนึ่ง นี่แล้วนั่นแล้ว
ยังไง
เป็นไง
ดังนะ ดัง
เป็นไง
มันไงมัน เนี่ยดูหน่อยนี่มันก็นานนะ โอ้ยยังมีน้ำมันพออาบอยู่เนาะ พออาบอยู่น้ำนะ
พอให้อืออยู่แล้ว
ฮะ
ไหนล่ะไหนล่ะ
มองไม่เห็นเลยนี่
เอา เอ๊ะ พายุหันไปเสยหรอวะ
ออกได้นี่
เอาเลย
มันออกได้นี่
โอ้โหนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น
นั่น
นั่น
โอ้โห
นั่นนั่น
เดี๋ยวเหรอ
ยังไง
หยุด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  หยุดหยุดหยุดนะ อยู่แล้ว
ยังไง
อยู่แล้ว
เห็นแล้ว
เป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับเป็นไง
โดดไหม โดดไหม
แหทีได้พี่น้อง แหทีแหที แหที พี่น้องตอกกดใหญ่พร้อมได้ปกดใหญ่ แหทีคือเก่าล่ะนี่แหทีมาอันมือนี่ ใหญ่ไหมไหมเด้อครับ ใหญ่มาหมายใหม่แล้วไม้วางหันปลาพญาความมาปลาเบิด ลุงหน่อยเด็กปลาคอสองตัวพญาความมาปลาเบิดแล้วบัดเลยใหญ่มานี่ครับ นี่ไล่ออกจากเหยาะนี่ นะครับกัดลงดังหนึ่งไว้ละ ไปเบิ่งไม้นี่มันสิคือเขาคิดไปบ่ไปพี่น้องลุยกัน นั่น ปลายังเจ็บปลาขาว ทางหัวเจ้า บ้า ปลายังบอดบ่มีตัว เบอร์บ่หน่อยดอกพอดีปน ปลาพบปลาปนแต่ นั่น ปลาให้โป่งตัวนั้น อิหยังสวบ อิหยังมันสวบอยู่หันหัน อิหยังสวบอยู่ทาง พี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้นครับ ลุงน้อยตึกแหกับพญาขอมอยู่ดีไฟไหม้ทงครับต้องขึ้น ขึ้นมาสดดับซอยเพิ่นซะกันครับ เพราะว่ามันมันบ่มีผู้ใดผู้รู้จักเลยว่าผู้ใดจูด ก็เลยเซาตึกแหกันครับ เซาพากันเซาตึกแหแบบกระทันหันครับ นี่ครับเกิดการไฟไหม้มันสิเข้าไปในบ้านนะครับ มันไหม้ลงไปทั้งลุมแล้วครับผมทั้งขุนบ่มีบ้านคนดอกแต่ว่าส่วนตรงนี้เขาต้องดับซอยกันนะครับ เดี๋ยวลุงน้อยดับไฟก่อนครับจัง ลุงน้อยดับไฟก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ทันการ แต่พากันเศร้ากันด่วนๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลาลุงน้อยปลาคอใหญ่สองตัวอยู่กับปลาเขา ปลาขาวอีกปลากดอีกหลายตัวครับ พอได้กินครับหลังจากดับไฟมาแล้วครับ จะได้ขึ้นมาปลาก็จะว่าอย่าง พอได้อยากได้กินอยู่ครับ เพียงคอมันก็ได้สามตัวปลากดสองตัวปลาคอตัวหนึ่ง บ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำพี่น้อง <laughs> มัน เหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้น ดับไฟก็เรียบร้อยแล้วครับเมื่อยแอแลเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ลุงน้อยตามฮอยอีสาน คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ